แต่อาชีพของหมอช่วยได้บุญแน่นอนแต่กรรม เอ่อมันขึ้นอยู่กับเจ้ากรรมนายเวรเขาแล้วว่าบางทีเขาอยากจะทรมานแล้วเราไปไปช่วยให้หายอันนี้อันนี้บอกไม่ได้ฮะแล้วแต่แล้วแต่เจ้ากรรมนายเวรของบุคคลนั้น สาปแช่ง
ยังไม่ลืมในเรื่องสาปแช่งอยู่ ครับครับ
เผาพริกเผาเกลือหรือเปล่าหรือว่าเป็นตุ๊กตาบูดูบูดูแล้วจิ้มจิ้มอันนี้มันก็ถอนได้เหมือนกันสมมุติเราไปเคยพูดสาปแช่งใครมาแล้วก็ถอนเพราะเราเป็นคนพูดไงฮะ ก็ถอนที่ตัวเราเองในชาตินี้ ก็ตั้งจิตว่าขอยกเลิกอะไรก็ตามที่เคยสาปแช่งทำให้คน เอ่อเดือดร้อนจากคำพูดของเราขอยกเลิกไปให้หมดให้มันอย่าได้เกิดผลขึ้นอีกในชาตินี้อย่างเงี้ย ครับผม
อันนี้คือกรณีเราไปสาปแช่งเขาถ้าเราถูกเขาสาปแช่งล่ะครับก็ทำลักษณะใช้วิธีการแก้กรรมเหมือนกันเจ้ากรรมนายเวรเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ ใช่ใช่ใช้วิธีการแก้กรรม
ครับผม มีคำถามมานะครับโอ้นี่เป็นคำถามเชิงปรัชญามากเลยนะครับคนเราเกิดมาเพื่ออะไรนะครับเกิดมาเพื่อชดใช้กรรมเท่านั้นหรือครับเท่านี้เองครับ
โอเคคือหน้าตาผมไม่ค่อยเหมือนนักปรัชญานะฮะ <laughs> เดี๋ยวไปไว้เคราขาวๆก่อน เอ่อเกิดมาเพื่อใช้กรรมหรือเปล่ามันมันก็มองได้หลายอย่าง บางคนเกิดมาเพื่อสร้างบุญก็ได้ มันเรื่องเรื่องพวกนี้มันมองมันแล้วแต่คนมองจริงๆนะฮะเรื่องกรรมเรื่องบุญเป็นเรื่องที่มองได้หลายแง่มุมมากๆถ้าเกิดมาใช้กรรมหรือเปล่า
ครับ
ก็จะแบ่งแยกไปอีกใช้กรรมดีกับกรรมไม่ดี ใช้กรรมดีคือใช้บุญเช่นบางคนเกิดมา ในชาตินี้แทบไม่ต้องทำอะไรเลยเกิดในตระกูลที่ร่ำรวย
ก็มาเสพสุข
ใช่อันนั้นคือมาเสวยบุญนั่นเองคือเกิดมาเพื่อใช้บุญ
ครับ
ในโลกมนุษย์แต่มันก็จะมีการเกิดอีกแบบหนึ่งคือไม่ต้องเกิดมาใช้บุญในโลกมนุษย์คือไปเกิดแล้วเปลี่ยนภพไปใช้บุญต่อใน สวรรค์หรือว่าถ้าปฏิบัติต่อไปอีกอาจจะไปถึงนิพพานได้ หรือบางคนเกิดมาเพราะใช้กรรมกรรมดึงให้มาเกิดเพื่อที่จะได้มาชดใช้กันในภพนี้เทวดาก็ใช้กรรมได้เหมือนกันนะฮะไม่ใช่แค่มนุษย์นะฮะ สมมติจิตเราปฏิบัติเป็นเทวดาไปแล้วแต่กรรมเรายังไม่หมดเจ้ากรรมนายเวรก็ไปทวงเทวดาได้เหมือนกัน ดังนั้นเรื่องของกรรมไม่ว่าจะเป็นเทวดาเป็น จิตวิญญาณในระดับไหนก็มีสิทธิ์ได้รับกรรมเท่าเท่าเทียมกันนะฮะกฎแห่งกรรมมันมันเหมือนกับเป็นอะไรที่ เหมือนเขากำหนดมาผมไม่แน่ใจว่าใครกำหนดนะฮะอาจจะเป็นในหลักของธรรมชาติกำหนดหรือว่าอาจจะมีใครเป็นผู้กำหนดแต่คิดว่าตัวเราเองน่าจะเป็นผู้กำหนดให้สร้างกรรมดีหรือกรรมไม่ดีในในอนาคตได้มากกว่าแต่ไอของเก่าบางทีมันมันแก้ไม่ได้แล้ว นะครับ
ครับอย่างที่คุณริชชี่ได้พูดไปเมื่อตอนบรรยายนะครับว่าเราโชคดีแล้วจากที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยนะครับมีโอกาสได้ทำทานมีโอกาสได้ปฏิบัติศีลแล้วก็ได้มีโอกาสได้ภาวนาเนี่ยนะครับก็ถือว่าเรามีมีกายทั้งหยาบทั้งละเอียดเนี่ยนะครับได้สามารถจะปฏิบัติในสามส่วนนี้ที่จะทำให้เราได้เอ่ออะไรนะครับมีอาชกรรมได้ลดน้อยลงหรืออะไรก็ตามนะครับ ในมีคำถามอีกไหมฮะถ้าไม่อ๋อเชิญครับเชิญครับ
ค่ะขอถามนะคะนี่ถามแทนเพื่อนนะคะอย่างกรณีเขาอุทิศส่วนกุศลแล้วเขาเปิดกว้างอะค่ะแล้วปรากฏว่ามีวิญญาณมาอยู่ด้วยเยอะแยะเนี่ยจะมีผลกระทบต่อกายหยาบเขาไหมคะเพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะเหนื่อยแล้วก็สภาพเขาเริ่มเปลี่ยนแปลงไปแล้วอย่างเราช่วยเหลือคนอื่นแล้วเจ้ากรรมนายเวรของคนที่เราช่วยเนี่ย มาอาฆาตเราเนี่ยเราจะทำยังไงคะ
คือถ้าเรามีวิธีเลือกช่วย อย่างอย่างตอนนี้ที่ผมกำลังช่วยทุกคนอยู่คือผมช่วยโดยที่ไม่ได้เอาตัวผมเข้าไปเต็มร้อย
อืม
อย่างตอนนี้ผมพูดเนี่ย เราก็ได้ฟังเจ้ากรรมนายเวรของ แต่ละคนก็ได้ฟังด้วยได้ฟังทั้งสองฝ่าย ดังนั้นผมไม่ได้เข้าไปตัดใช่ไหมฮะเหมือนเป็นการชี้แนะแล้วจะไปปฏิบัติเองหรือเปล่ามันมันแล้วแต่ว่าคุณอยากหลุดกรรมเร็วหรือหลุดกรรมช้าดังนั้นการช่วยคนถ้าอย่างบางคนที่ช่วยแล้วเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงมันเราต้องชั่งดูฮะว่ามันมันมันจะคุ้มหรือเปล่า มันก็มีการเลือกช่วยได้หลายแบบให้คำแนะนำก็ก็น่าจะดีกว่าแล้วการที่เขาทำบุญแบบเปิดกว้างแล้วมีอะไรมาอยู่ด้วยใช่ไหมฮะ บางทีมีอะไรมาอยู่ด้วยนั้น เราอาจจะ คุยกับสิ่งเหล่านั้นดีๆก็ได้ว่าถ้ามาเนี่ยก็อย่ามารบกวนแต่ว่าถ้าจะไปทำบุญเนี่ยให้ไปด้วยเหมือนเหมือนกับว่าไปร่วมทำบุญกัน แต่อย่ามารบกวนเราเราขอได้ฮะ เขาวิญญาณเหล่านั้นเขาก็เคยเป็นคนมาก่อนนั่นแหละแต่ถ้าบางวิญญาณที่ อยู่ในภพอีกแบบหนึ่งที่เป็นอสุรกายหรือว่าอะไรมันอาจจะยากหน่อย มันมันมีนะฮะเปลี่ยนภพเปลี่ยนอะไรตามแรงอาฆาต
ครับ ครับ ครับ
บางทีบางเรื่องเราก็คุยเหมือนคนคุยกันอย่างเงี้ยแหละฮะใช้หลักนี้เลย
ครับ ขอ ขออนุญาตครับ
ครับเชิญครับ
มีมีสองคำถามต่อเนื่องนะครับคำถามแรกก็คือว่าอยากจะทราบว่า เจ้าที่เจ้าทางเนี่ย ถือว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือเปล่าคือที่มาที่ไปเนี่ยคือผมเป็น ผู้ควบคุมงานก่อสร้าง คือประมาณปีสองพันเนี่ยตอนนั้นสร้างสถานีรถไฟใต้ดินอยู่แถวรัชดา ทีนี้ก่อนที่จะสร้างเนี่ย ก็มีการตั้งโต๊ะไหว้หัวหมูมีหัวหมูมีผลไม้มีอะไร เสร็จแล้วปุ๊บมารู้ที่หลังว่า เจ้าที่เดิมเนี่ยเขาเป็นแขกไม่กินหมู แล้วเราก็ไม่ได้ทำการขอขมาไม่ได้อะไร อันนี้ไม่ไม่ทราบว่าจะถือว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันหรือเปล่า
คือเจ้ากรรมนายเวรอย่างที่บอกเราเป็นคนแล้วก็มีเจ้ากรรมนายเวรเป็นจิตวิญญาณก็ได้มีเจ้ากรรมนายเวรเป็นเทวดาก็ได้ใช่ไหมฮะพระภูมิเจ้าที่ เอ่อถ้ามีมีมีบางคนที่ว่า อาจจะไม่ใช่กรณีนี้นะฮะเช่นแบบไปปัสสาวะ รดต้นไม้หรืออะไรแล้วเจ้าที่ไม่พอใจก็เป็นไปได้ นะฮะอันนี้คือผมก็ไม่แน่ใจว่าเจ้าที่นั้นเขาสรุปเขาถ้าเขาไม่กินเขาก็อาจจะแบ่งเพื่อนบ้านเขาแถวๆนั้นก็ได้มันก็เป็นไปได้อีกเหมือนกันแต่ถ้าสมมติเราคิดว่ามันเป็นผลจากตรงนั้นเนี่ย ใช้วิธีขอขมาก็คือใช้วิธีเหมือนแก้กรรมก็ได้นะฮะใช้ได้แล้วก็ ครับ
คือมันเป็น <coughs> โทษครับมันเป็นผลสืบเนื่องมันมาถึงปัจจุบันนี้นะฮะคือตอนนี้เนี่ยผมเป็นเป็นโรคที่แพทย์วินิจฉัยว่าเป็นดิสโทเนียมันเริ่มมาตั้งแต่ประมาณปี สองพันหก ปี สองพันหก เนี่ยผมเริ่มทำงานแล้วเริ่มมีอาการเกร็ง เกร็งที่คอที่แขน แล้วก็ เอ่อก็มีคนทักหลายคนว่าเกี่ยวกับเรื่องของการปรับเคลียร์พื้นที่เพราะว่าเราควบคุมงานก่อสร้างหลายสายงาน
อืม
ทีนี้ เอ่อตอนนี้เนี่ย เอ่อเมื่อสักครู่นี้ได้ฟังคุณลิชี่ เล่าว่าถ้าเกิดถ้าเราสามารถทำสมาธิเนี่ยจะสามารถ แก้กรรมได้ในระดับหนึ่งคือตอนนี้เนี่ยสภาพร่างกายผมไม่สามารถทำสมาธิได้เลยแม้กระทั่งตอนนอนคือตอนนอนเนี่ยแม้กระทั่งจะกำหนดลมหายใจเนี่ยมันก็จะมีบางส่วนที่กระตุกแล้วก็เกร็งอยู่ คือแต่แต่ละวันเนี่ยผมจะนอนประมาณตีห้าหกโมง จนกระทั่งร่างกายมันเพลียจริงๆถึงจะได้นอนเต็มที่ก็ สองสาม ชั่วโมงแล้วก็ตื่นมา แล้วก็แล้วก็เกร็งอย่างเงี้ย ครับ
ผมคิดว่าไม่ ไม่น่าไม่น่าใช่เจ้าที่ฮะน่าจะเป็นกรรมส่วนตัวเรามากกว่า นะแต่ถ้าเพื่อความสบายใจในเวลาเราถ้าถ้าแนะนำนะฮะถ้าแก้กรรมได้ ไอ้ที่ว่าทำให้นิ่งนั้นน่ะ เราไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธินานใช่ไหมฮะ แค่เรามีความรู้สึกว่าโอเคมันมันเริ่มนิ่งแล้วเราก็อ่านตามนั้นตรงนี้ก็คือได้ไอ้จังหวะที่ว่านิ่งของแต่ละคนเนี่ยการที่จะเข้าสู่นิ่งบางคนแค่หนึ่งนาทีก็นิ่งแล้วหรือบางคนแค่ เป็นวินาทีก็นิ่งนิ่งได้เหมือนกันนะฮะดังนั้นคือถ้าสมมติว่าเราพยายามทำจิตให้นิ่ง สักหน่อยนึงแล้วถ้าถ้าได้ทำเนี่ยมันมันจะเป็นการแก้ที่ต้นเหตุ นะฮะส่วนในเรื่องของการที่ว่าเราไปเคลียร์เจ้าที่อะไรนะหรือเปล่าถ้าเราทำเกี่ยวกับที่ก่อสร้างเยอะเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นที่ไหนใช่ไหมฮะมันอาจจะมีเยอะมากเราใช้วิธีรวมกันไปเลยว่าอาจจะเป็นโดยเฉพาะที่เราอาจจะเคยไป ลบหลู่โดยที่เราไม่ไม่รู้โดยที่เราไม่ได้เจตนา สิ่งเหล่านั้นอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ส่งผลให้เราเป็นอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าและอาจจะเป็นเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรโดยเฉพาะที่ทำให้เราเป็นโรคนี้ที่ทำให้มีอาการอ่อนเพลียกระตุกอะไรต่างๆอันนี้คือเจาะจงไปด้วยนะฮะแล้วก็ในส่วนของเจ้าที่นั้นผมคงตอบไม่ได้ว่าจะใช่เจ้าที่โดยตรงหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นกรรมส่วนตัวมากกว่า
ครับขออนุญาตอีกหนึ่งคำถามนะครับก็ คือว่า ก็เคยไปหาหมอ หมอเป็นหมอทางด้านไสยศาสตร์นะครับที่สุรินทร์เขาทักมาว่าก็เคยไปเคลียร์พื้นที่อยู่แถวจังหวัดสมุทรปราการเขาก็ทำน้ำมนต์ทำแบบเป็นแผนที่อะไรแบบชัดเจน มากเลยแต่ผมนึกไม่ออกก็เลยทำพิธี หนังสือพระที่เขาเคยให้ไว้นะครับ ก็พอทำพิธีเสร็จแล้ว คือใจก็อยากจะนึกว่าอยากจะให้เขามาเข้าฝันนะฮะว่า อยากจะเห็นนะว่ามันเป็นที่ไหนแล้วก็ อยู่ที่ไซต์ไหนแล้วเราทำอะไรผิดลงไป คือนิสัยของตัวเองนะคือไม่ได้ลบหลู่ อะไรพวกนี้เลย รบกวนคุณลิชชี่ช่วย ตอบคำถาม
อ๋อก็ใช้ใช้วิธีเหมือนในใบแก้กรรมฮะกล่าวไปเลยว่า โดยเฉพาะถ้าสมมุติเราเราไม่แน่ใจใช่ไหมฮะโดยเฉพาะอาจจะเป็นเจ้าที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจิตวิญญาณที่อยู่ตามคือเราเราคุมไว้เลยนะฮะเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจิตวิญญาณที่อยู่ตามสถานที่ที่ลูกได้เคยไปเกี่ยวข้อง ในชาตินี้ที่เคยทำเกี่ยวกับใช้อาชีพเนี่ยในการทำเกี่ยวกับไปเคลียร์พื้นที่อะไรต่างๆอาจจะสร้างความรบกวนสร้างความเดือดร้อนให้กับจิตเรา